อีกวะ โอ้คือกลมดีอ่ะ แม่งเอ้ยตก เปิดไฟไหมมึงเปิดมึงไหน ครับมา มาวิ่งว่าวครับผม วางถอดมันออก มาทำไมมาตั้งไหนมาเร็ว
เอาผ้าก็ได้หมด
ยังไงครับ
เรียนเบายโสผมหน่อย
มาเรียนเบาด้วยครับ ลมแห้งดีครับมันนี่ อยู่นี่ครับ
คำหน่อย
พี่ประสายเลย
ขางเดียวคำหน่อย
คิดภาษาต้องบอกเป็นไหน
ว่าว่าทายยังหนาว่า
ไปเพราะด้านห้างมันไม่เห็นเบาตอนนี้ บางเบามันพูดไปจะขึ้นเลยวะ
เอาพวกนั้นก็สิย้อนนิดหน่อยของกัน
ตู้เสียงเนี่ย
โอ้ยมึงกับอันนั้นนะ เบิ้งในนี่ ดึงกันอยู่บ่ไป ขึ้นในปากว่าซ้ำเนี่ย โอ้โคตรแห้งเลยล่ะ แห้ง ลมแห้ง